ขอแสดงความเสียใจอาลัยยิ่งกับดาวตลกรุ่นใหญ่ค่อมชวนชื่น หรือนายอาคมปรีดากุล เขาได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยสาเหตุติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่วันนี้คงไม่มีอีกแล้วกับมุกตลกฮ่าฮ่าแบบนี้
ไหลวัน ไหลวันมันด่าเดี๋ยวบอก ต้องวอสิยิ้มเฮียอะไรสัตว์
ค่อมชวนชื่นถือได้ว่าเป็นดาวตลกที่มากด้วยประสบการณ์ แค่เห็นหน้าตากับควันเหยินเหยินก็ดูตลกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ค่อมชวนชื่นเป็นทั้งตลกและเป็นทั้งนักแสดงภาพยนตร์ที่มีผลงานมากมาย สร้างเสียงหัวเราะตลกขบขันให้กับบรรดา FC แฟนคลับนับครั้งไม่ถ้วน เป็นดาวตลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยที่มีมุกฮ่าฮ่า พูดด่าคำหยาบที่ว่าไอ้สัตว์ แต่สามารถทำให้ทุกคนหัวเราะได้ฮ่าฮ่า ขอแสดงความเสียใจด้วยครับกับครอบครัวและญาติญาติของดาวตลกค่อมชวนชื่นอาลัยยิ่งครับสวัสดีครับ